อธิการรองเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาสและผู้ช่วยเจ้าอาวาส และเมตตานำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยขอเชิญเปิดความด้วยความเคารพ
ครับวันนี้ตลาดนัดวัดกลางครับเป็นตลาดนัดขายของพระสงฆ์นะฮะวันนี้พระ ชั้นผู้ใหญ่ฮะที่รับพัดยศเนี่ยนะฮะวันนี้ ทั้งหมดแปดอำเภอฮะ จำนวนพระภิกษุสงฆ์มหาเถระหลาย รูปเนี่ยนะฮะ พร้อมญาติธรรมเดินทางมาที่หน้าวัดที่วัดกลางฮะวัดอารามหลวงของ อำเภอรัตนบุรีนะฮะวันนี้ก็มี ลานหน้าวัดกลางก็จะมีขายของนะฮะพวกขายของพวกเกี่ยวกับ พระต่างๆนะฮะฮะ สบงจีวร ต่างๆครับวันนี้ เป็นตลาดนัดพระนะฮะ นี่ก็คือตลาดนัดพระนะฮะ ตลาดนัดพระสงฆ์นะฮะโอ้โห มีแต่ สวยๆทั้งนั้นนะฮะ ท่านใดคิดจะบวชนะฮะ ดูดูดูเต็มไปหมดนะฮะ สวยๆทั้งนั้นนะฮะ
อาจารย์
สบงจีวรสังกติ
ถ้าเปรียบกับสมัยตอนเราขายแรกๆเลยกับปัจจุบันนี้เหลือไม่ถึงห้าสิบนะสมมติ ร้อยบาทปัจจุบัน
กับนี่ก็คือสินค้าเกี่ยวกับพระนะนะฮะ วันนี้พระหลายอำเภอฮะเดินทางมา รับพัดยศนะฮะมีทั้งไม้ฮะไม้ลอยท่านใดชอบไม้ลอยฮะมาเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะฮะ เอาเจ้าบ่าวแล้วหัวหน้านี่จังสิ
หลายรุ่นครับ
โอ้โห
ตั้งแต่สี่ร้อยบาทจนถึงหลักพัน
รุ่นที่สองสามเทสนะฮะ หลวงพ่อองค์ไหนชอบนะฮะวัดไหนชอบมาได้ครับช่วงเช้านี้ครับนี่ หน้าวัดกลาง อำเภอรัตนบุรีของเราอืม นี่ ตลาดนัดพระนะวันนี้ตรงครับวันนี้ นะฮะทั้งพระทั้งโยมนะฮะ
ถ้า
มาใช้บริการได้ครับหน้าวัดกลางอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ของเราวันนี้
ไมค์สายไมค์ก็มีครับ
มีงานอย่าง กล้องนะฮะ มาหมดเลยนะฮะ
สเตอริโอหมายถึงว่าไปใช้แบบ
อืม
เสียงจะออกสูงกว่า สายโมโน
นี่ก็คือตลาดนัดของพระโดยตรงฮะ ก็ พ่อค้าแม่ค้าฮะวันนี้ก็ นำสินค้า สบงจีวรสังฆติอะไรต่างๆนะฮะเกี่ยวกับพระสงฆ์นะฮะวันนี้มาเปิดบูธขายที่หน้าวัดกลางอำเภอรัตนบุรีของเรานะฮะวันนี้เป็น วัน ถือว่า วันดีของพระนะฮะวันนี้ท่านมารอบรับพัดยศนะฮะหลาย หลายอำเภอฮะวันนี้เกือบแปดอำเภอ ครับนี่คือตลาดนัด พระโดยตรงนะฮะทั้งพระทั้งโยมนะครับวันนี้เต็มไปหมดนะฮะอยู่กับวันนี้ ไม่จะใส่กับ พ่อใหญ่
หืม
ไม่จะใส่บ้านไหน
อืมจากบ้านขุน
บ้านคุณอำเภอไหน
เพื่ออยู่พ้นนั่นแหละ
ชุมพลเฮาเนาะ
เออ
อืมหลวงพ่อเพิ่นได้รับพัดยศดอกแม่นบ่มื้อนี้
เออพัดยศนั่นแหละ
อืมชุมพลได้จักองค์ได้จักรูปพอพอทราบบ่
จากเด้อ อยากได้จากลูกแล้วบ่ฮู้แล้วแต่เห็นแต่เห็นแต่องค์น้ำบ้านเขาได้เขาจะมา
อืม อื มครับครับครับมื้อแลงเพิ่นมีหยังบ่มีงานบ่
จักแหละบ่ฮู้แล้วจะมีงานบ่มีงานแล้ว
อืม ก็ก็สิมี บ่ทันฮู้เนาะอาจจะ ขบวนแห่เนาะ ครับอืมลายใหญ่เนาะ มีแต่หอมหอมเครื่องยาเนาะไผสอบ
หอมหอมยา
เครื่องยาสมุนไพรเนาะ
หอมยาตัวเนาะ
มันหอมเลยไหมหอมติดดังเลยไหมคุณบ่
ขอสะดอง
อืม
ขอเพิ่นนี่ยังที่ขอ
โอ้ยไปก็ดีหมดอะไร
อืม
เอ๊ะ
ครับนี่ก็คือ
คือกิน
พ่อค้าที่นำแผงมาขาย
คือกินยานี่คือน้องห้องแอนบ่
ที่หน้าวัดกลางฮะวันนี้เป็นงานรับพัดยศของ
อันนี้ก็กาฝาก
พระหลวงพ่อแต่ละวัดที่ท่านได้
กาฝากไม่มองกาฝากไม่ท้องกาฝากไม่
สอบได้นะ นี่รับพัดยศนะครับวันนี้ทั้งหมดแปดอำเภอฮะในเขตจังหวัดสุรินทร์ของเรานะฮะเดินทางมาที่
หามึงดอกพ่อมักที่ไหนพ่อหาได้พ่อเด้อ ถามมึงได้จ้า
พระนวกลางโอ้ยพระ
กาฝากรักย่อมโคตรย่อกับมีเด้อพ่อ
อืม ปรัดคิกกับพ่อแม่พี่น้องครับ
เที่ยเขาหลงกับมี
เออ
หมาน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 มามาไม่พี่น้องเลย
ขาวหลงกับมี อันนี้พญาพญาตัวนี้พญาใหญ่ตัวนี้พญาเลยตัวนี้
พญาเล่นบ่ ของแท้เล่นบ่
เออของแท้
เว้ยของแท้รูปบีไร
เออไหล
เออรูปดี
รวยรวยเยอะแม่น
เล่นบ่ มา
แท้แน่นอนเลย
ให้มึงหลุมแล้วเขาเนี่ยมันเป็นเด็กเงินในท้อง
เออหมานห
รูปรอดไม่แห้ง
บางวันนี่แม่
มานหมาน
ยาวๆตัว
หมานหมานเด้อกว่านี้เด้อตัวไหนเนาะ
อันเพื่อรูปตัวนี้หมานไม่แห้ง
เออ
อ่า
โอ้ยรูปบีไรมอนรวยอยู่บ่ เฮ้ยเห็นสวดหลายเด้
ก่อนซ้อนอะไรเป็นวะ
สวดหลาย
ว้าย
ของมักเนาะ
ของแท้เนาะ
ไปประท่านมีลูกมีผัวเด้อครับเด้อมาตัวนี้เด้อครับมาลูกเพิ่นเลยครับ
แม่น
หมานเลยครับ อ่าของแท้ของแท้
ของแท้
เอาอีหลีได้เพิ่นอาจจะศักดิ์สิทธิ์ได้นี่
เอาแม่นตัว
แม่นอยู่
หลวงพ่อได้ปลุกเนี่ยนี่
ฮะ
หลวงพ่อได้
หลวงพ่อขาว
โอ้วัดใด
บัวขาว
โอ้ยเพิ่นไปตั้งหลายปีแล้ว
ครับโอ
ไปแล้ว
สามสิบสี่สิบปีแล้ว
้ยล่ะ
จ้า
อืม ตากตาปริคิ
พญาไฟก็มีเด้อแม่เด้อห้างฮอนก็มีเด้อแม่ ยาต้มยาฝนฟางก็มีโกศอหวานทอดหดก็มี
ลูกเยี่ยมลูกเยี่ยม
มักกันได้เบิ่งแม่
ยะยะยะนะครับอืมของแท้ครับของแท้ครับ
มือมาดมบางอย่างกัน มักบ่หาจะมักมันมักบ่ได้ดมตัวนี่มือมาดมให้แน่
หมานหมานเลยครับ ใครชอบเสน่ห์ยาแฝดใครชอบ
เออดมซื่อๆได้บ่ผิดดอกบ่ให้ขายให้ดมซื่อๆ
อย่าไป
บ่ให้ขายบ่ให้ขายบ่ให้ขาย
ไม่ขายเหรอ
บ่ให้ขายให้ดมซื่อๆจ้าจ้า
ให้ดมนะครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยแม่ขาแล้วใจปั่มเลยครับ
มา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  โอ้ยพี่จ้าบ่ให้ขายให้ดมซื่อๆให้ดม
ไม่ขายครับแล้วให้ดมก่อนครับ ดมก่อนค่อยซื้อครับ
เออดมซื่อๆบ่ให้ว่าบ่ให้ว่าซื้อืว่าขายอ้าวดมดมมีแห้งกลับขึ้นมาหาข่อยเก่าเด้อเออ
อ ม อืม อืมเห็นบ่
มาแม่มาดมตัว
เล่นของบ่นี่
บ่ได้เล่นของมีของให้พวกเจ้าดอก
อืมเขาทาเขาทาหอมหอมดี
อ่ะ หอมดีเย็นดีตัวมันจะเย็นผู้ใดเป็นหวัดเป็นไอท่าคู่ข้อลงข้อไม่แห้งอันยังเลยนี่
หอมเด่น อืม
มันจะเย็นมันไม่แห้ง
อืมอืมอืม
หอมร้อยหนึ่งจ้านั่นน่ะมันราดร้อยหนึ่งจ้านี่จะดมไปป้ามาไม่เอามาดมอีกมาได้ไปนี่มือมา
อืมอืม
อ่าเอาลูกเอามือใส่
อืม
ดมดมเออดมให้ลูกสองมือเลย
ครับคุณแม่ เริ่มทยอยมาเต็มเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับมาหลายตำบลหลายอำเภอฮะ
นี่มาเก้าอำเภอพ่อ
เก่าอำเภอเนาะแปดถึงเก้านะอำเภอเนี่ย
จ้า แม่น
นะฮะมาครับในเขตจังหวัดสุรินทร์ของเรานะมารับพัดยศ
เย็นบ่พ่อเย็นบ่
เพราะว่าวัดกลางนี่เป็นวัดอารามหลวงนะฮะวัดหลวงเหมือนกันนะนะฮะ
ดมแห้งเข้าไปแห้ง น้ำเพิงก็มี
ตัวนี้ห่างยังคุณแม่เนี่ย
อันนี้ขิงไข่ต้นอันนี้ปลาไหลเผือก
ตัวนี้แข็งแค่ซึ่งไข่ต้นนี่แก่ยังนี่
แก้เลือดแก้ลมเวียนเวียนน้ำมือตาไล่
ปลาไหลเผือกเขานี่
ปลาไหลเผือกพยายามลุ่งกำลัง
เออยาลูกกำลังแพ้ของบ่ขึ้น
จ้า
ของบ่แข็งครับปลาไหลเผือกครับไปต้มครับ
น้ำก็ขึ้นยาเออยาเคลื่อนว่าไว้อากาศแห้ง
เอาไว้อากาศแห้งครับอ่าลุงพี่ก็เอาปลาไหลเผือกไปต้มเลยลุงพี่มื้อนี้ลุงพี่ได้ได้พัดยศน้ำเขาบ่นี่
บ่บ่
มาทางไหนกันบ่
บ่บ่
เออ
ไปพ่อ
ไก่เลยบ่ลุงพี่
ไปหามาแต่ทางใดนี่
ขนมแดงต่อ อาจารย์เขาอาจารย์ขนมแดง
เออหายากหายาก
มันต้องอยู่ในภูเขาเขาใหญ่พุ่นแหล้วจั่งสิมี
แม่แล้วเขาเอามาเนี่ย
ป่าบ้านเราบ่มี
นี่นี่ยายหมูเรามีแฟน
ครับครับ
จ้าเหี่ยวหมูค่ะ
อืม
นี่ยายหมู
ยาหีหมูเขา
กำลังดี
เขาบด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 ไว้แล้วนะ
อืม
ขายทุกอย่างประเภทยาต้มประเภทของขลัง
อืมแม่นอยู่ลุงพี่จัดไว้ลุงพี่เอาไว้นะเอาไว้นะเอาไว้เฮ็ดให้บัตรบัตรเนื้อเขาเนี่ย
อันนี้ไผ่ อันนี้ฟางแดงจ้ะ
ฟางแดงอันนี้คอนแม่นหยังนี่
ไข่ต้นค่ะ
กินไข่ต้น
สีไข่ต้นมันมีสรรพคุณคือหยังคุณแม่
เป็นยาเลือดยาแก้กินพิษพิษสำแดง
โอ้ยเนาะหายากเนาะทำไมเนาะเนาะ
แม่น
บางคนเขากินแต่ยาเอยาวิทยาศาสตร์ยาหมอ
แม่น
กินยาแล้วก็เป็นโรคไตกันแม่นบ่มันสะสมแม่นบ่เออคนเฒ่าสมัยเก่านี่เห็นบ่เป็นหยังเป็นหยังเพิ่นก็อายุยืน
คันหมอ คันหมอเพิ่นว่าอย่ากินสมุนไพรหลายได้เด้อเพิ่นว่า
เออ เออคนเฒ่าสมัยเก่ารุ่นโบราณเห็นบ่เป็นหยังคืออายุยืนจะบ่ค่อยมีโรคมีภัยแม่นบ่มีแต่คนแปดสิบเก้าสิบขึ้นแม่นบ่เพราะว่ามันกินยาพวกนี้ยาพวกนี้มันมันไม่มีผลต่อเนื่องไม่มีผลต่อตับไตไส้พุงกินตลอดไปก็ไม่มีอะไรใช่ไหมอืมคนใหญ่ผมเราอยู่เก้าสิบหกเราเสียเรากินแต่นี่ไหมแกนผางแกนแดงไหมเต็มเขาจะเราจะต้มใส่ปิดไหมสมัยก่อนไม่ปิด
อืม มีแต่สมุนไพร อ๋อต้มไปเลยแม่นบ่
ต้มแดงเปงๆหมู่ผมหลงเรียนมากเลยไปกินกับเราหอมกลุ่มแดงเปงๆไหม
ตั้งน้ำ แม่น
อืมมันได้กินแล้วการขับถ่ายเราดีดีมันได้เลือดลมเราดีดีไหมผลสุดท้ายเราจะไปเสียเราเสียยังเสียโรคเก่าซื่อๆเก้าสิบหกปีเลย
อือ
เกือบร้อยคนบ้านผมมีแต่แปะลอยแปะลอยขึ้นน่ะนี่คนปัจจุบันนี่นี่เขาลอยปีขึ้นล่ะคนเฒ่าเลย
เลือดเลือด บ่
มีแต่คนอยู่ยืนๆเรากินบ่คือหมู่เรากินกล้วยน้ำว้า
อืม
กินปลาปลานิ่นปลานี่แล้วปลาสดๆหน่อยปลานิ่นกล้วยน้ำว้าเรากินประจำประจำกับเขาบัดนี้เรากินแต่พวกนี่ไหม
ต้มยาแล้วค่ะแม่เด้อ
คนเฒ่าปัจจุบันนี่นี่
ฟางแดงจันแดงก็มีนะแม่
ยี่ ตายไปสุดก่อนเนี่ยอายุเก้าสิบแปด
อันนี้ผัก
มาจุนี่กำลังลอยเขาลอย
ยาต้มยา
อันนี้ผัก
เรากิน
ต้นยาแก้
เรากินแกนผางแกนแดง
อันนี้แกนแดงนี่เนาะ
ครับเรากินแกนผางแกนแดงต้มกินตัวมือเราไม่กินอย่างอื่น สุรสผงสุรสพวกหยังแล้วบ่กินเด้คนเฒ่าทำให้เก่า อืม บัดนี้มีไผอยากติดอยากซื้อในออนไลน์นี่เจ้าขายออนไลน์บ่คุณแม่ ขายอยู่แม่นบ่
ถามเพิ่น
เออ ขายออนไลน์นำเขาอยู่แม่นบ่
ถามไปไง
เออถ้าขายออนไลน์ก็สิดีแบบหนึ่ง อืมนี่ครับโอ้ยาครับไผอยากมามาทันครับมื้อนี้ครับฮอดบ่ายสามหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะ ขึ้นขบวนออกแต่ละ ไปแต่ละวัดนะครับ ครับมื้อนี้ก็สิมาทันครับเพิ่นมีแผนกยาโดยตรงครับตลาดนัดของพระโดยตรงครับวันนี้ หน้าวัดกลางอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
แค่มาหมดแล้ว นี่แหละลูกแม่